Lifestyle เบลช่วงนี้นะคะก็จะเน้นการออกกำลังกายเป็นหลักเลย แล้วก็ทำงานอยู่แถวๆย่านทองหล่อนะคะ แล้วก็จะมีบ้างที่กินข้าวกับเพื่อนปาร์ตี้กับเพื่อนก็แถวๆนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะเบลจะพาไปดูว่าเวลาว่างเนี่ยเบลทำอะไรบ้างนะคะ ปิดท้ายด้วยการไปดูสถานที่พักผ่อนและ hang out สุด luxury ใจกลางย่านทองหล่อค่ะ ตอนนี้เบลอยู่ที่ The Space Bangkok นะคะ เป็น Pilates Studio ใจกลางย่านทองหล่อเลยค่ะ ความจริง Pilates เนี่ยเบลเล่นมาตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ห่างมานานแล้วก็เริ่มกลับมาเล่นในช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มใส่ใจสุขภาพมากขึ้น แล้วก็ Pilates นะคะ นอกจากได้ออกกำลังกายแล้วก็ยังช่วยฝึกสมาธิด้วย แปลว่าย่านทองหล่อนะคะ มีสถานที่ hang out ที่เหมาะกับทุก Lifestyle เลย ไม่ว่าจะเป็นสายสุขภาพ สายแฟชั่น สายปาร์ตี้ แล้วก็สายคาเฟ่ด้วยค่ะ และมีอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เบลจะพาไปที่เบลคิดว่าน่าจะเหมาะกับ Lifestyle ของทุกๆคนเลย ตามเบลมาดูกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะที่คุณบายูตอนเดินเข้ามานะคะเบลก็ให้อารมณ์เหมือนแบบเดินเข้ามาในแกลเลอรี่ยังไงอย่างนั้นค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็เป็น iconic piece จากสตูดิโอของดีไซเนอร์อัจฉริยะระดับโลกโดยฟิลิปสตาร์กนะคะ ซึ่งเขาก็จะโดดเด่นในเรื่องของการออกแบบที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานได้จริง มีลูกเล่นและดู timeless อีกด้วยค่ะ เห็นได้จากเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็รู้ว่าแตกต่างไม่เหมือนจากที่อื่นเลยค่ะ เพราะว่าเขาออกแบบมาเป็น over scale นะคะทำให้เหมือนเราแบบเดินดูงานศิลปะมากกว่าค่ะ ซึ่งเราก็สามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะคะ อันนี้เบลชอบมาก ที่สำคัญนะคะ เดินทางสะดวกเพราะว่าอยู่ใจกลางทองหล่อเลยค่ะ พื้นที่ส่วนกลางที่คุณบายูนะคะ ก็จะมีโต๊ะพูลที่ชื่อว่า The Eight Ball ค่ะ ก็สามารถพาเพื่อนๆมา hang out ได้อย่างไม่เบื่อเลยค่ะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ที่นี่นะคะ แตกต่างจากที่อื่นค่ะ และยังมีห้องฉายหนังที่มีระบบภาพและระบบเสียงเนี่ยดีมากๆ ไม่ต่างจากดูหนังในโรงหนังเลยค่ะ นอกจากมีโรงหนัง indoor แล้วนะคะ ก็ยังมีโซนดูหนัง outdoor บน rooftop อีกด้วยค่ะ ก็ทำให้เราสามารถขึ้นไปนั่งรับลม แล้วก็นั่งดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นได้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเบลก็พาทุกคนมาชมมุมสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งที่นี่เขาออกแบบมาเป็นแบบ hidden gems เลย เพราะว่ามีพื้นที่รอบสระกว้างขวาง แล้วก็สามารถชมวิวเมืองได้แบบพาโนรามาอีกด้วย อย่างที่บอกนะคะว่าบนดาดฟ้าของที่คุณบายูเนี่ยมีมุมดูหนังกลางสวนสวย และยังมีกล้องส่องวิวเมืองจากมุมสูงโต๊ะฟุตบอลมือหมุน และหมากรุก oversize ที่เหมือนกับอยู่ในพื้นที่แสดงงานศิลปะร่วมสมัยแต่เล่นได้จริง เบลว่าเก๋มากๆเลยค่ะ ด้วยความที่เบลเป็นคนที่ชอบความสวยความงาม ชอบศิลปะ และชอบกิมมิคอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ทำให้เบลรู้สึกเลยค่ะว่าการที่เบลจะเลือกที่อยู่อาศัยสักที่หนึ่งนะคะ ก็ต้องตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง ซึ่งที่นี่เดินทางได้ง่ายมากๆ เพราะว่าใกล้ บี ที เอส แล้วก็ทางด่วนนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือต้องตอบโจทย์ในเรื่องของดีไซน์และฟังก์ชันค่ะ ซึ่งที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบถ้วน ชวนเพื่อนมาได้ไม่ต้องกลัวเหงาเลยค่ะ